สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะบพราว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบาหลีกับอตอ้นนะครับทุก่านเขาซูซองของบาหลีอีกคือเขาคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่นอ้องกามือนี้นะเนาะเฮาได้เขามาสร้างเครื่องสร้างของเนะป็นประเภทเครื่องกอสรสางนี่แหละเพื่อว่าจะไปสางบ้านให้กับทางเอื้อยที่ม่ห่างลูกสามเนาะตอนนี้เฮากะเอารถของเฮานี่มาเอา,อาเป็นปูนเป็นเล็กเนาะนปูนนะ เท้าอ่เมื่อเทเลเล็กเทเลโนยเนาะเพราะว่าทางที่เทาเมื่อนมันมันไกลแล้วก็หุนทางมันทุลักทุเลานแห้งเนาะส่วนว่าบล็อกกับอ่าเสาเนาะเาจะให้ทางห่านเข้าใจมือทรงให้เพราะว่ามันหนักเกินเนาะส่วนว่าอ่าอันใดพอรถเทาเอาเมื่อได้เขาก็จะอ่าเอาเมื่อเนาะนี่ยอันนี้ทางห่านเพิ่นเฮ็ดให้เาเนาะเล็กเพิ่นเฮ็ดโค้งแบบนี้พอรถเทามันมันสั่น กจะมีออปูนซีปเป่าแล้วก็มีเล็กอีกนะเอาเมื่อมันมีลวดมีอย่างต่างๆนี่แหละส่วนว่าอ่าถ้าหากว่ามันบพ่พ่อเฮาก็คอยเอาเมื่อตื่นมือละเล็กมือละหน่อยนเนาะเฮาก็จะเมื่ออยู่ทุกมือนะ,นะจะเป็นประมาณน,นี้ตอนนี้ให้ทางาจเจามัดให้มันดีๆก่อนนะ มา,ม,มาดีๆเดื่ <c oughs> โอเคเนาะหลังจากอาบอนีีทสำเร็จเทาจะเข้าไปสร้างเอาอาบอกกับเสาเนาะหลังจากน,านั้นเมืม่อฮอดุูนก็น<ม>จะได้เริ่มลงมือสร้างเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามคับสม้มได้แบบยาวๆเนาะคลิปนี้พ,นพ่นนพอแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องระยะทางที่เขาเดินมามันฝัดแห้งเนาะนี่ ก็เลยอันนี้ยังโบสถ์อันนั้นเธอได้เนาะบ่าวันเน้องสบายดีมั้ยนะสบายดีเนาะพอจะมีดร้อมเป็นอะไรตุ๊กลูตุ๊กอันนี้ยังบสถได้เครื่องทางเทอได้เนาะแม่นล่ะได้อนาตัดเล็กลวดที่เยาซื้อมานี่แหละเนาะตัดอันนี้ก็ให้บ่าววันมัดพอทุกมีด เส้นทางอันนี้ยังบนะ่มีดอยเทอเนาะหมัดบนดอยนี่บู้ว่าจะเป็นอะไรให้เบาหวันมัดดีดีก่อน,นแปลงขึ้นแล้ว เดี๋ยวเอามัดดีๆี่เราเอาจิได้เดินทางต่อเพราะว่าระยะทางที่เราจิ้มเมื่อนี่ตู้มแห้งโหดกว่านี้เนาะอันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มจิบซื่อเนาะมันเป็นคุมแบบนี้แล้วก็รถเต็นเนาะมันฟัดฝัดไปฟัดมาเบิ่งแต่ห้อยไม้พ่อแม่พี่น้องมันฟัดนี่ยน้อยไม้นี่คุณดูกทะเลาะกันเลย กัเนาะทุกคนตอนนี้กัเฮาก็าได้เดินท้ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางทีมงานทางเอทีเพป็นก็เก็บเมียนไม่เฮือนเก่านี่แหละนี่พเ่็นกับมางเป็นที่เรียบร้อยเนาะมางเรามางเรียบร้อยแนละ้วเนาะมางมือเท้าเนี่ยเป็นมางมือเท้านี่เใช่ไหมเนาะเนาะเออนี่เฮาก็จะเดินเตรียมท่อนบอนล่ว่าไม่เอาแล้วบอลที่เฮาจะมาไว้ แห่ไว้ไทรเพราะว่าเขาสั่งแห่มาเนาะจากหน่วยแห่เพิ่นจะมาส่งอันนี้มันไม่ผู้ใดตัดมากเลที่น่ะอ่าสบายดีเพิ่นได้เลยที่มไม่น้องชายนี่น่ะอ่าในเมียน,อ,นอกบุ้นหนึ่งเขาเอาชายมาทอกหนิเนอะ วันหนึ่งเขาเพิ่นมาส่งทรายแล้วเขาจะทอกนี่ได้จะดีจะได้จิได้ดไดอันนี้มันเสาเพิ่นเก่าเนาะเบิ่งเข้าไปก่อนเสาเพิ่นเก่าเพิ่นมาป้าไปนี้เอาไว้เฮ็ดเฮิ่นคั่วก็ได้เน,นื้อนะี่เนาะเอาไวปก็เฮ็ดเป็นเฮิ่นคั่วเนี่ยนี่บอลเดินที่ว่าเขา เปย์คนเก่า,กาออกเนาะจะได้เดินประมาณนี้ปนะ้าไม่โกงมดเพราะอะม่เป็นออเอาแบบอ่าเวทีเพื่อนผู้ร้างเอาไม่ไวนะ้เนาะก็เลยว่าไม่เห็นโกงความจริงเขาต้องมีอย่างเต็งเนาะไม่ถึงบุกงนะตอนนี้ทางอ่า ไปทีกําลังไปสอบคนมาเอาเครื่องหนี่ลงเนาะเพราะเครื่องเข้าตางมานี่บ่มีคนยกลงเนาะ,นะตอนนี้หายทางบบาอวนเป็นผู้คุมห้เด็กน้อยซูดกับโซนกับมูของน้องๆเนาะเมื่อ,นอคนอันนี้ออกเพราะว่าเขาจะเอาแห่มาใส่นี่เนาะ คนนี้มนันโซนคนนี้มันซูดลูกทรายของเพิ่นสบายดีสัง่งถ่ในงกล้านเยนี่เครแ่อืงเจ้าคอยมาให้เบิ้มดูทึกใจบ้ ลืมเชือกอเชือกนั่งจับบล็บอกนี่ <laughs> จับบอกซ้ำนี่ก็เอามาซ้ำนี้โอ้มีมีแมตกับท่อหน่ำกับมีอันตัดไม้ไมาหน่ะหา้าตัวนั้นนี่เจ็ดแสนห้าสิบพันเก็บถ้าบ่ม,มักก็เขาจะไปส่งคืนให้ <laughs> อัน,อนอเสืออเ้อกันเขาเอามาให้สร้างแมตร์เน้อบูบาต้องการจักแมตร์ทุก แมตละฮุกพันกรีบนี่ๆๆๆๆพอนนี่ๆสาวแมตบูวัจิพอบ่พออยู่เนาะแมตั่นตัวตัวหาแมตตัวนึงตัวนี้สาวหาพันพอดีซางโทรไปบอกเขาสื้เครื่องมาให้ลืมเสียกเน่งเนาะ บอกเข้ามาสํำนี้ก็มาสํำนี้ไกที่บ่มีพี่น้องมายกลงสวยอ่ะบุมีอ้ายเจ้าเด้นน้องเจ้าเด้ไปลินแล้ว อ่หาเพิ่นมาช่วยก็บ่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเฮาเจ้าลงให้ก็ได้เนาะบ่าวกันจัดการเนแี่แม่พอดีไอ้เซงมานี่ไอ้เซงสบายดีมาช่วยเอาคนนี้ลงเนาะ แก่หมดแล้วยไบ่แม่ไหนยังอ่ะ <c oughs> มัดเสือกเต็มสปริงเลยทั้งลวดทั้งอยราะว่าวทางเขามาอู้ทุเาเล็กก้อน,น่ะเอาปูนก้อนหน <c oughs> เาเนี่ยพื้นปูนออกอันนี้เต่งเต้นเดียวสิอันพายขึ้นไหมบ่อันนี้พวกแก่กันแ้เออเนี่ยเอ <c oughs> านี่ออกก่ก <c oughs> อนเล็กออกลกลอน เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวปูนเต่งคอยเนอมันเล็กมันโคตรอยู่เลยปลาหัวดเลยในซางเอาเล็กเอาก่อนเอาเล็กเอาก่อนไอเส้งระวังเด้อมันเตะเลยคอยเด้อเล็กเขามันโคตรอยู่นี่ อาสทั้งหน้าเนี่ยไปไปทั้งหน้าจะโกแกกันเสียกันแกก็ได้นะนะอวกแกก็ได้เดี๋ยวนะเฮาเครื่องลุกันนะตอนนี้ทางสร้างก็กำลังมายเนาะมายบอนทีจะฝังเสา พี่น้องฮอดพี่ทุกคนอำไห้พีนน้องเนาะนี่กือว่าโอโ้ทโูยาวเติบเนาะต่างแต่พี่เนาะไปพุ่นพุ่นละฮอดอันสุดท้ายพุ่นเนาะที่แท่งนี้ก็ต่างต่างบนนี้ไปฮอดตรนนั้นเนาะน้าเพิ่นใส่แมทเนาะเกาะไป แค่ห้องละสามเมตรเนาะจากนี่มานี่สามเมตรแล้วก็จากนี่ไปอีกสามเมตรแล้วก็เกาะไปทางหน้าอีกสองเมตรอันนี้ก็คือไม้เป็นเสาเป็นเสาไปนอน,นีลอันนี้เสาต้นหนึ่งต้นที่สองต้นที่สามก็อยู่บนนี้ต้นที่สี่ก็คือเสาทั้งเมื่อแตมีแปดต้น เฮือนเกาซีคุณซีเนาะตอนนี้พีน้องเอาแทกบางตีกี่เขากับเบาอวนเนาะแทกน้ำกันทีบบนเสาเฮือนเกาเนาะทิบบนเนา แทงนี้แมล่ละสันแมนล่ะแมละกวางอ่ะกวางกวางเนาะ <c oughs> บ่ตัวตัวในบ้านหันหกแมตรแต่ว่าตัวตัว,ตว,ตวนี่สองแมตรนี่เขาไม่ได้กอเนี่ยเขาก็เป็นหลังข้าวมาซื้อๆนี่เนาะตอนนี้ทาง้างก็กำลังตอกลักแบบนี้แหละเผื่อว่าจะตีพังเนาะ Đọc lạc sách là có thể tì phàng, có thể khuất, khủng, khuất nhau Bà này Hãy xem phần án thức sư nè Hãy xem xem nhau Án Chào các

บิงเฮาเฮา,าจีลองอะนาเฮา,าจีลองพี่ชูดเบิ้งว่าเราจีสามารถอ่านได้บอเนาะเฮ้ยบิงแมนโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเขาทดลองเบิ้งกัเสียงเบิ้งว่าเราจะสามารถาเ,าเ,ราาเข้าใจภาษาเขียนบอลเนาะตะกี้ anh à lao an an luôn anh xem mắt gì bưng ờ à à bố nó anh nhìn heo và tắc nằm hay bố nó คิดบาหูตาหูเก่งจุ่เลยบาหูเนาะบ่ได้เขาเฮียนแนเนอนอันนี้ว่ายาอันนี้อ่าอ่าอาเาอเขาว่ายัเว่ายังออเาว่าอันนี้อันี้จะจักน้ำอันนี้เนย้ก่นเล้ว มาเริ่มทันหยดโค้ดไม่เป็นน่ะปัดตัวโอเคเนาะเดี๋ยวเขาจะถ่ายแต่ละขั้นตอนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับโซนกันเนาะตอนนี้กทางสร้างเพิ่นกำลังจะ ตอกลักนีนลงไปเพื่อตีพังเนาะตีพังเฮือน้นใส่ไม้เรียมเนาะเพื่อว่าจะมาตีพังเนาะพอไม้เรียมอู้ทุลายยูคิวหนึ่งคนละ เนาะประมาณพี่น้องหลังจากที่ตี่พงแล้วเนาะทางสร้างก็จะได้หนึ่งเพียกแบบนี้เพื่อจะ,อะจับซากมันแล้วก็จะได้หูเนาะวาเสาแต่ละต้นจะอยู่จุดใดจุดใดเนาะนาะแต่ละแต่ละเสาก็จะได้ใช้เพียกแบบนี้เนาะคือแบบนี้นะเนี่ย เสาแต่ละตนจักหน่อยครับกับสาเพียกไปท่านี้อีกการเนาะทำแมเพี่น้องตอนนี้เฮากะจะได้กลับไปเบิงลดทีว่าจะมาส่งบอกกับเสาก่อนแล้วก็มีแฮ i พร้อมนะแบบตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เห็นมาเที่ยวกะจะกลับไปน้ำเบิงเนาะมาเพิ่นติดข้างตัวใด้บอนะี่ไปเบิงเนาะเพราะว่าเฮากะ อ่าอยากให้สร้างลงเสามือนี่ะวาทางไปที่เพื่อนมามือนี้เป็นมือดีเนาะถ้าไู้ใดลงมือน้ฮันบุพบั้มือใดนะจึงจะได้หามืออี้กันนะอ่าหามืองามงาดีเนาะมือนี่เป็นมือดีแล้วย่างไู้ใดลงก็ให้มันลงเสาหนึ่งพอเป็นอ่านิมิตหมายนอกร้างเนาะต้องได้ลงมือนี้เสาหนึ่งเนาะบ่อาอันมือดีฮะแ่ ให้เศร้ายืนนี่เนาะเพื่อว่าจะบ่ได้สักษาในมือต่อไปเนาะไปทั้งใดเอ้ที่ไปทังใดหนะอยู่กันเพื่อนโอ้น่าจะไปซอกอุ้งมาตรงน้าเพราะว่าบอกเพื่อนไปซอกอุ้งมาตรงน้าไว้หสร้างนี่ผสมปูนมันอยางอยู่นี่แหลนะเนาะ อ๋อโบมีน้ำได้เนาะอยู่พี่นะพุ่นน้ำลงไปตักอยู่รูมพุ่นเลยให้ทางเอ้ที่พุ่นไปซอกอูงมาป้าไว้แล้วก็ให้ลูกกันช่วยคนเนาะกับเอ้ทีคนมาป้าไว้นี่น้ำลำบากเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่เค่นี้นาะโอ้ทุ่งใส่น้ำลินเนาะน้ำลินก็อ่าอยู่นี่นี่ไปฮอดพุ่นเลยเนี่ประมาณนนัประมาณหาสิเมตรประมาณนั้นเนาะอยู่รูมพุ่นเลย จะได้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะเอาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันไว้ในคลิปต่อไปนะก็ต้องขอขวามุมขอบใจถูกาทานทีเข้ามาให้กำลังใจเนาะแก้มติดตอนน่อในแก้มติดตามในคลิปต่อไปเนาะว่าเขาจะเห็นไดลายซํำใดโอเคสำหรับคลิปนี้เขาจะได้กลับนำไปเบิงลถทีกระเจามาส่งเครื่องเขาก็เนาะบ่าหอดใส่แล้วเขาจะมา,ากวัดเบิงตัวจริงว่าเพื่อนมาส่งอย่างแดในมือน,นี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เขาขอตัวลาไปก่อนเนาะ แลาวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีพ่อแม่พี่น้อง